ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกๆท่านกำลังอยู่กับบ่าวมี่ แล้วก็ ฝ่ายอย่าขึ้นจังน้อยพี่น้องผม <coughs> ตีสี่พอดีพอดีพี่น้องผมกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง <coughs> พาพี่พาน้องไปหาปลาไหลมาขัว หมู่บ้านก็สิบ่ได้ ไอ้นี่บ่ ตัวปลาไหลคือว่าบ่ได้ไปแม่นบ่แล้วก็ยามมื้อแลงบ่ได้ลงคลิปบ่าวมีขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อ เนื่องด้วย บ่สำบายแหละครับพี่น้องเมื่อยร่างกายเพลียแห้งเกินคิดว่าเจ้าของเป็นโควิด เกินคิดไปทั่วไปเทียบเอ๊ะว่าซั่น ตำบักหุ่งใส่ชูรสหลายๆก็คือแซ่บอยู่ว่าซั่น กินก๋วยเตี๋ยวใส่น้ำตาลหลายๆก็คือหวานดีอยู่นะพี่น้อง จกดากเจ้าของมาดม มันก็เหม็นอยู่นั่นนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่าดังมันสิบ่ได้กิน บ่มีก็น่าลองเหมือนกันว่าซั่นจกดากมาแลดดังเหม็นพี่น้อง แสดงว่าบ่เป็นโควิดดอกคอก็บ่เจ็บ ก็ก็สบายใจไปปอหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ระวังตัวระวังตัวเด้อพี่น้องผู้ใดก็ได้อย่าเฮ็ดคือบ่าวมีแค่ซิมนั่นซิมนี่เป็นรสจัดๆพอค่ะมันบ่ได้รสก็บ่เป็นหยัง ก็อย่าไปหาแลดดังมาดมคือบ่าวมีมันเหม็นพี่น้องดากผู้ใดหอมบ่มีพี่น้องผมโอ้ย ไปบ่พูดพร่ำทำเพลงไปหาปลาไหลมาขัวดีกว่าพี่น้องผมมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูปลาไหลสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆพี่น้องผมไปลุยกันพี่น้อง อืมคือจังบอกนี่ล่ะหนทางมันก็เป็นของบ่าวมีผู้เดียว บ่ได้เปิด ฉากอยู่แนวนี้โดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สมวกบ่าวมีเปลี่ยนใหม่เลยเด้อครับเด้อ แนวใส่ก็หามาแล้ว บ่ต้องห่วงพี่น้องหลายท่านตำหนิติเตียนมาขอพูดหลายๆครับบ่มีแนวใส่บ่าวมีหามาอยู่เด้ แล้วก็สมวกเขาเปลี่ยนตัวใหม่เปลี่ยนตัวนี้นะพี่น้อง ไปไปลุยกันหมู่บ้านแท่งรุดบ่ได้ลงมื้อนี้ต้องได้ เป็นจังไดพี่น้องผมอุปกรณ์ อยากลองเบิ่งตัวนี้แต่ว่าบ่าวมีมั่นใจสู่ตัวแบนๆบ่ได้เด้แต่ว่ากะ กะน่าสิพอทำเนาได้ มันหลุดมื้อวานนี่บ่าวมีบ่ได้ลงคลิปเลยพี่เตี้ยมานอนหน้าตัวนี้แหม อืมนี่จักรยานเพิ่น มานอนหน้า <coughs> ไป อาจสิบ่ลึงมือพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไปเรื่อยๆคือบ่าวมีผาดปลาไหลใหญ่ มื้อวานอยู่แดนเขาเจ้าโอ้บักสีดาแหมโลนเต็มเลยบาด นะมีผู้กินบ่มีผู้กินละ บ่าวมีผาดหลายพี่น้องผม แต่กี้ไร่นาไร่หมู่นี่บ่ปลาหลายพี่น้อง คุมื้อมันบ่มี มันแล้งพี่น้องผม ไปอย่างรวดเร็วเด้อพี่น้องเด้อไปกันอย่างรวดเร็ว ถือบ่ถนัดคือตัวนั้นแต่ว่าก็พอได้ เพราะว่าว่ามีพ่ออยู่ฝั่งทางพู้นพี่น้อง ว่าสิมาแก้แค้นล่ะ มันลุบหัวลงก่อน แต่เก่าคืออยู่แถวนี้บ่พี่น้อง ดับบ่ฮึ พอแล้วตัวหนึ่งพี่น้องผมพอแล้วตัวหนึ่ง พอแล้วตัวหนึ่ง อยู่บ่พี่น้อง อยู่บ่พี่น้องผม อยู่อยู่พี่น้องผมอยู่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  อยู่อยู่ อยู่อยู่นะครับเด้อ อยู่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  ย่านบ่ได้อยู่เดี๋ยวเอาฝ้าวไปใส่ถุงพี่น้องฝ้าวไปใส่ถุง โชคดีพี่น้องผมโชคดีอยู่โชคดีอยู่ โชคดีอยู่โชคดีอยู่ บ่มีว่าสิมาแก้แค้นบ่น่าสิแม่นตัวนี้พี่น้อง บ่น่าสิแม่นตัวนี้ อาจสิแม่นตัวอื่นเดี๋ยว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  ไปพี่น้องผมไป ต้องเอาตัวนี้ให้รอดก่อน ตัวนี้คุ้มแล้วพี่น้องคุ้มแล้ว คุ้มแล้วบักเอฟแต่ว่าประเด็นสำคัญคือตัวบักเอฟมื้อวานนี่มันบ่ออกมา ตัวบักเอฟมื้อวานบ่ออกมา มันอยู่แถวนี้แหละนี่ เดี๋ยวเราจังเดินไหมพี่น้องเดี๋ยวเราจังเดินไหม มามีมั่นใจอยู่แถวนี้ <coughs> สิไปใส่ได้วะ งง เรียบร้อยแล้วพี่น้องผมเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ อืม ไปหาตัวใหม่ต่อ หวังว่าสิได้จักสองตัวครับมื้อนี้ หวังว่าสิได้จักสองตัว โอ้ย ปลาหยังพี่น้องปลาหยังปลาหยังโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ปลาปลาปลา บ่ชัดเจนบ่ชัดเจน อยู่นี่อยู่นี่ ไปใส่ละ ไปใส่ละพี่น้องไปใส่ละ เดี๋ยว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  ไปใส่วะไปใส่วะ เข้าป่าหาเห็ดต่อพี่น้องผม เข้าป่าหาเห็ดต่อกันเลย เกิดบ่เกิดอีกเรื่องหนึ่งแต่บ่าวมีนับมือไว้อยู่พี่น้อง ครับสวัสดีครับกับ YouTube อีสานบ้านข่อยเองบ่าวมีนับมือไว้อยู่ บ่ฮู้ว่าสิ เกิดบ่เกิด จังไดล่ะพี่น้องผมไปไปลุยกันไปลุยกัน เพิ่นว่า อ่า เพิ่นว่า ผู้ที่เพิ่นมีประสบการณ์ผู้ที่ช่ำชองเพิ่นว่า ก่อนเจ็ดหลังเจ็ดว่าซั่น บ่าวมีก็ได้จดวันที่ไว้อยู่พี่น้อง จดวันที่ไว้แต่ปีกาย ผ่านครบรอบมาแล้วสามร้อยหกสิบห้ามื้อ มันสิเกิดบ่เฮาไปเบิ่งกัน ก็ต้องปิดคลิปอยู่ในป่านี่เนาะพี่น้องเนาะปิดคลิปอยู่โพ้นอยู่ป่านี่ล่ะ คือบ่าวมีจำมือผิดบ่พี่น้องบ่เกิด บ่าวมีนำมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเด้นี่ นี่ บ่าวมีนำมาอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้องโพ้นนี่ เอาเว้าด้วยความจริงๆผู้ใดเบิ่งอยู่กะ ไผสิมาเนาะ บ่มีจีขึ้นมาเลยพี่น้อง ในบริเวณบ่มีจีบ่มีดอกขึ้นมาเลย โอ้ <laughs> มันคันมันเกิดมันตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะบริเวณนี้มันตรงนี้ไหม อันนี้บ่มี ตายแล้วบาดนี้ บ่าวมีนำมาอาทิตย์หนึ่งเต็มๆพี่น้องผมอาทิตย์หนึ่งเต็มๆบ่าวมีมาเจ็ดมื้อ บาดก็สิหลังอีกเจ็ดมื้อก็สิลองเบิ่ง เอาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านตัวเองพี่น้องผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาเคียท่าทางที่บ่สุภาพที่ว่าไปฟ้ามีขอตัวขออภัยด้วยพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้หมานตัวหนึ่งปลาไหลเหยียบบ่ได้พอดีละเสียไปเฮ็ดเมนูแซ่บๆให้พี่น้องได้กินกันโดยตาสนองเนาะครับเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ โพ่นอย่างเดียวเลย